คำพูดทรงพลัง ฟัง สิบห้า นาทีทุกเช้า เติมความคิดบวกให้ชีวิต ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเชื่อในความสามารถของตัวฉันเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสำเร็จจากทุกช่องทาง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันรักและยอมรับตัวเองจากหัวใจ ฉันมีความมั่นใจในทุกๆสิ่งที่ฉันทำ ฉันมีความสงบในใจ ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จ ฉันเปิดใจต้อนรับความรักและความสุข ฉันเปิดใจต้อนรับความรักและสุขภาพดี ฉันเปิดใจต้อนรับความร่ำรวย ฉันมีความคิดบวกในทุกสถานการณ์ ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต ฉันมีความสามารถในการแก้ปัญหาชีวิต ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวฉันเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันมีความมั่นใจในความสามารถของตัวฉันเอง ฉันทำทุกสิ่งสำเร็จด้วยความรักและความตั้งใจ ฉันมีความสงบและเป็นมิตรกับทุกคน ฉันมั่นใจในทุกทางเลือกของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นเจ้าของนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ฉันมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ฉันมีความสุขในชีวิตประจำวัน ฉันเป็นคนที่มีความสมดุลในชีวิต ฉันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ฉันมีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับความสำเร็จของตัวเองและผู้อื่น ฉันชื่นชมคนรวยและคนสำเร็จให้เป็นต้นแบบ ฉันมีความสุขในการช่วยเหลือผู้อื่น ฉันมีความสุขในการทำงานที่ราบรื่น ฉันมีความสุขในความเงียบสงบ ฉันมีความสุขกับอาหารเครื่องดื่มที่ฉันได้ทานทุกวัน ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ฉันมี ฉันมีความสุขกับธรรมชาติที่เหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีความสุขในการทำงานที่ฉันรัก ฉันมีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างสุขใจทุกวัน ฉันมีความสุขทุกๆเรื่องทุกๆวัน ฉันมีความสุขในการเดินทางและปลอดภัยราบรื่น ฉันมีความสุขในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวคนที่ฉันรัก ฉันมีความสุขในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับการทำงานเป็นทีม ฉันมีความสุขกับการพัฒนาตัวเอง ฉันมีความสุขในการรับฟังผู้อื่น ฉันมีความสุขในการให้ความรู้แก่ผู้คน ฉันมีความสุขในการทำสมาธิและฟังโปรแกรมจิต ฉันมีความสุขในการได้ทำกิจกรรมที่ฉันชอบ ฉันมีความสุขในการใช้เวลาว่างและมีอิสระเรื่องของเวลา ฉันมีความสุขในการอ่านหนังสือ ฉันมีความสุขในการฟังเพลง ฉันมีความสุขในการทำอาหาร ฉันมีความสุขกับอาชีพธุรกิจของฉัน ฉันมีความสุขกับเส้นทางเดินที่ฉันเลือก ฉันมีความสุขที่วันนี้ฉันมีทุกสรรพสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขที่ฉันเป็นคนโชคดีทุกวัน ฉันมีความสุขที่ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเชื่อในความสามารถของตัวฉันเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสำเร็จจากทุกช่องทาง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันรักและยอมรับตัวเองจากหัวใจ ฉันมีความมั่นใจในทุกๆสิ่งที่ฉันทำ ฉันมีความสงบในใจ ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จ ฉันเปิดใจต้อนรับความรักและความสุข ฉันเปิดใจต้อนรับความรักและสุขภาพดี ฉันเปิดใจต้อนรับความร่ำรวย ฉันมีความคิดบวกในทุกสถานการณ์ ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต ฉันมีความสามารถในการแก้ปัญหาชีวิต ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวฉันเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันมีความมั่นใจในความสามารถของตัวฉันเอง ฉันทำทุกสิ่งสำเร็จด้วยความรักและความตั้งใจ ฉันมีความสงบและเป็นมิตรกับทุกคน ฉันมั่นใจในทุกทางเลือกของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นเจ้าของนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ฉันมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ฉันมีความสุขในชีวิตประจำวัน ฉันเป็นคนที่มีความสมดุลในชีวิต ฉันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ฉันมีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับความสำเร็จของตัวเองและผู้อื่น ฉันชื่นชมคนรวยและคนสำเร็จให้เป็นต้นแบบ ฉันมีความสุขในการช่วยเหลือผู้อื่น ฉันมีความสุขในการทำงานที่ราบรื่น ฉันมีความสุขในความเงียบสงบ ฉันมีความสุขกับอาหารเครื่องดื่มที่ฉันได้ทานทุกวัน ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ฉันมี ฉันมีความสุขกับธรรมชาติที่เหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีความสุขในการทำงานที่ฉันรัก ฉันมีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างสุขใจทุกวัน ฉันมีความสุขทุกๆเรื่องทุกๆวัน ฉันมีความสุขในการเดินทางและปลอดภัย ราบรื่น ฉันมีความสุขในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวคนที่ฉันรัก ฉันมีความสุขในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันมีความสุขกับการทำงานเป็นทีม ฉันมีความสุขกับการพัฒนาตัวเอง ฉันมีความสุขในการรับฟังผู้อื่น ฉันมีความสุขในการให้ความรู้แก่ผู้คน ฉันมีความสุขในการทำสมาธิและฟังโปรแกรมจิต ฉันมีความสุขในการได้ทำกิจกรรมที่ฉันชอบ ฉันมีความสุขในการใช้เวลาว่างและมีอิสระเรื่องของเวลา ฉันมีความสุขในการอ่านหนังสือ ฉันมีความสุขในการฟังเพลง ฉันมีความสุขในการทำอาหาร ฉันมีความสุขกับอาชีพธุรกิจของฉัน ฉันมีความสุขกับเส้นทางเดินที่ฉันเลือก ฉันมีความสุขที่วันนี้ฉันมีทุกสรรพสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขที่ฉันเป็นคนโชคดีทุกวัน ฉันมีความสุขที่ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน